วันที่ 24 พฤษภาคม 2566 ที่พรรคก้าวไกล นายรังสิมันต์โรม โฆษกพรรคก้าวไกล ได้กล่าวถึงกรณีที่นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า ได้โพสต์ข้อความเตือนว่า ก้าวไกลอย่าเสียตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นอันขาด นายรังสิมันต์กล่าวว่า อันที่จริงก็เหมือนกับที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกลได้เคยกล่าวเอาไว้ ในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลอยากรักษาประเพณีที่เคยทำกันมา ซึ่งในอดีตหากไม่รวมเมื่อปี 2562 จะพบว่าพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งจะขอตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วย เพื่อผลักดันกฎหมายต่างๆพรรคก้าวไกลยืนยันว่าตำแหน่งดังกล่าวพรรคก้าวไกลต้องการเอาไว้เองเมื่อถามว่ามีพรรคการเมืองใดมาต่อรองตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วหรือไม่นายรังสิมันต์กล่าวว่ายังไม่ทราบแต่เบื้องต้นพรรคก้าวไกลได้ประกาศมาหลายครั้งแล้วและยืนยันในเรื่องนี้มาโดยตลอดส่วนเรื่องพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยในประเด็นนี้นายรังสิมันต์กล่าวว่าต้องถามนายชัยธวัฒน์เพราะเป็นผู้ดูแลและเจรจาในพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งจะตอบคำถามได้ดีที่สุดเมื่อถามต่อว่านายณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งประธานสภาหรือไม่นายรังสิมันต์กล่าวว่าในรายละเอียดทางพรรคก้าวไกลยังไม่ได้มีการพูดคุยกันว่าใครเหมาะจะเป็นแคนดิเดตในตำแหน่งประธานสภาซึ่งคิดว่าพรรคก้าวไกลยังมีเวลาคุยว่าจะมีใครที่เหมาะสมเมื่อถามถึงจำนวนสวที่ยกมือโหวตนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอาจไม่เพียงพอจะมีการดำเนินการอย่างไรนายรังสิมันต์กล่าวว่าเท่าที่ตนทราบนั้นเห็นว่ามีอีกหลายคนที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะลงมติไปในทิศทางไหนเข้าใจว่าคงจะรอดูก่อนซึ่งตนคิดว่ายังมีเวลาที่จะมีการเจรจาพูดคุยกัน